เทคนิคการเป็นคนเจ้าเสน่ห์ คุณเคยเห็นไหมคะ คนบางคนเนี่ยไม่ได้หน้าตาสวยหล่อมาก แต่ทำไมทำไมดูมีเสน่ห์เหลือเกิน วันนี้นะคะยูกิจะมาบอกว่าการเป็นคนเจ้าเสน่ห์เนี่ยต้องทำยังไงบ้างนะคะ ข้อแรกเลยนะคะที่คนเจ้าเสน่ห์มีคือแบบคนส่วนใหญ่ต้องการให้คนอื่นมาสนใจตัวเองใช่ไหมคะ แต่คุณรู้ไหมคะ การเป็นคนเจ้าเสน่ห์เนี่ยคือการที่เราสนใจคนอื่นนะคะ ยกตัวอย่างเช่นเฮ้ยไปวิ่งมาเหนื่อยๆเหมือนกันเนี่ยนะคะ ก่อนที่เราจะกินน้ำหรืออะไรเนี่ยเราถามเขาเลยว่าเฮ้ยกินน้ำหรือยังเป็นยังไงบ้าง คือสนใจคนอื่นมากกว่าตัวเองนะคะ สนใจเขาเป็นห่วงเขานะคะ แล้วอย่างที่สองค่ะ เก็บชั่วโมงในการฟังเยอะๆ เพราะการที่เราฟังเนี่ยมันจะได้เปรียบในการพูด เราจะได้รู้ว่าเขาคิดยังไง เขาเป็นคนยังไง คือการเก็บรายละเอียดในการฟังอ่ะ คนฟังจะได้เปรียบนะคะ แล้วจะเป็นคนที่แบบมีเสน่ห์มากๆนะคะ ลองนำไปใช้กันดูนะคะ ฝึกให้ตัวเองเป็นคนเจ้าเสน่ห์จากการทำสองข้อนี้